หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ พระครูประสาทพรหมคุณ ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอดคาถาให้ ขอลูกศิษย์ทั้งหลายโปรดตระหนักว่า คาถานี้จะเข้มขลังดังจิตประสงค์ แต่สำหรับศิษย์ผู้มีศีลธรรมเคารพบิดามารดา ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์สมดังอานุภาพ อธิษฐานสำฤทธิ์ผลเป็นปัจจุบัน ฉะนั้นศิษย์ของหลวงปู่หงส์ ควรรักษาศีลห้า ละเว้นอบายมุขทุกชนิด ตลอดถึงมีปิยวาจา ไม่พูดดุด่าคนสัตว์ด้วยคำไม่เป็นมงคล ล่วงเกินบุพการีผู้รู้คุณ อาจทำให้ผลของคาถาก็ลดน้อยตามกำลังของศีล ควรกตัญญูรู้คุณสรรพสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอุ้มชู ช่วยรักษาพ้นจากทุกภัย ให้มีความสุขความเจริญ เกิดมงคลสมจิตประสงค์ทุกประการ การตั้งนะโมสามจบก่อนจะสวดคาถาต่างๆนั้น ก็เพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วจึงสวดบริกรรมคาถา แต่ถ้าหากคับขันฉุกเฉินก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช้คาถาได้ทันที ส่วนคาถาของหลวงปู่หงส์นี้ นิยมเช่นสามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ หรือสวดภาวนาจนจิตเป็นสมาธินั้น ก็สามารถทำได้ตามประสงค์ หรือตามโอกาสและเวลาจะเอื้ออำนวย พระคาถาหัวใจในสายวิชาหลวงปู่หงส์ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปัจจคะ นะเมติ หรือนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะเมติ ปัจจคะ เป็นพระคาถา ที่เราคงคุ้นเคยกันดี เรามักจะมีกำกับบนวัตถุมงคล ของหลวงปู่แทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้ เป็นคาถาที่สามารถใช้ ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ นั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็ดีทั้งหมดเลย นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิดหรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆดีนักแล ปัจจขะนั้นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภจากเทพพรหมเทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันตลอดจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจใสสะอาดดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามาค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ ส่วนนเมติ นั่นก็คือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็ก ที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรคเป็นต้น ณเมตินั้น แปลว่ายอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณี ที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจรก็มีสิทธิ์อาศัย บนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้แล้วพึงทำใจให้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณี ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบท จนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านก็จะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง สื่อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งโล่งนอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน เราปรารถนาเอาเอง เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ ให้มากแล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมอุบัติณสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจแล้ว สามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดังครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ตามรอยธรรมคำสอน หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ หมั่นทำบุญให้ทานปล่อยสัตว์ตามกำลังของตน ช่วยเสริมดวงชะตาชีวิตเรา รักษาศีลเจริญจิตภาวนา รู้จักกตัญญูรู้คุณ แม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งของ ชีวิตเจริญขึ้นไม่ตกต่ำ รู้จักกราบไหว้ บอกขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ อุบายวิธีเหนี่ยวนำกรรมดีมาใช้ อย่าถือวิสาสะเอาของคนอื่น แม้พริกเม็ดเดียวก็ให้ขอเขาก่อน ฝึกให้มีสัจจะ อย่าด่าถึงบุพการี ด่าแม่คนสัตว์อย่าบ่น ทุกข์ยากลำบากขี้เกียจ ความอดทนเป็นลาภอย่างยิ่ง นั่งพับเพียบเป็นกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งที่มีคุณกับเรา แม้ข้าวน้ำที่อยู่ตรงหน้า โสรจะทำที่ทำให้งาม กรอดบุตรให้กรอดธรรมชาติดี อย่าผ่าท้องเหมือนแหวกดินมาเกิด ลูกจะสอนไม่ฟังดื้อรั้น ให้ลูกดื่มนมแม่ อย่าให้โตกับนมโคนมสัตว์ เด็กจะได้กตัญญูรู้คุณ อย่าด่าลูกคำหยาบชิบหายตายซะลูกเวร ปากพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับลูก ให้มันอารัธนาบอกกล่าวขอพรอธิษฐาน บอกขอถือเป็นหัวใจสำคัญ หลวงปู่หงท่านจะสอนไม่ให้แค่กราบไหว้เฉยๆ ท่านว่าประมาท เพราะกฎของโลกทิพย์ ไม่ขอ ไม่ให้ ไม่บอกไม่ช่วย จึงต้องบอกกล่าว จะให้ช่วยอะไรคุ้มครองแค่ไหน สิ่งขอให้ปลอดภัย ขอให้คนเมตตา ขอให้มีลาภมีเสน่ห์ ขอให้ค้าขายดี อย่าให้มีอุบัติเหตุ เดินทางปลอดภัยทั้งตอนไปตอนกลับ ถ้าทำได้อย่างนี้ครูบาอาจารย์ก็ช่วยได้เต็มที่ บอกกล่าวแล้วก็ให้ทำใจสบายสบาย วางเฉย เลิกหวัง เลิกอยากนั่นอยากนี่ เพราะความหวังความอยากจะเป็นตัวปิดกั้นผลสำเร็จ เลยคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลไม่ช่วย เพราะเราไม่เข้าใจกฎของกรรมและอัตภาพของบุญกุศล จะบันดาลผลได้แค่ไหนอย่างไร กล่าวควรอาราธนาบ่อยแค่ไหน ก็ต้องขอบอกก่อนว่า กำลังใจคนไม่เสมอกัน ให้ดีแท้แน่นอนก็ทุกเช้าเย็น จะขับรถขับราเดินทาง ก็นึกถึงไหว้บอก กราบหิ้งพระ กราบพระบูชาที่บ้าน แล้วก็บอกครูบาอาจารย์ทุกครั้ง ทั้งไปทั้งกลับ เป็นทั้งกุศลทั้งเมตตามหานิยม และจิตตภาวนา เพราะระลึกถึงพระเทพเทวดาเป็นอนุสติ หลวงปู่สอนว่าคนประมาทมักคิดว่า แขวนพระไว้กับตัวตลอดก็จะเหนียว ฟันแทงไม่เข้าแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน ก็แขวนพระไว้กับตัวเลยตลอด วันเดือนปีสะดวกดีขี้เกียจ จะอาราธนาทำไมบ่อยๆ จึงเข้าใจผิดกันนึกว่าพระคุ้มครองแน่ เมื่อแขวนวัตถุมงคลไว้นานๆ กำลังจิตกำลังศรัทธาจะลดลง ไม่ตั้งมั่น พระขลังดุจเดิมแน่ อานุภาพการคุ้มครองก็จะลดตามกำลังจิต กำลังศรัทธา ให้ผลได้ไม่เต็มที่ พอประสบเหตุเพศภัย อาทิหมากัดเข้า รถเฉี่ยวชนเลือดตกยางออก ผีเข้าเจ้าสิง ทั้งที่แขวนพระแขวนเครื่องราง ก็ผ่านนึกว่าพระเสื่อมแล้ว ไม่เห็นครั้งศรัทธาก็เสื่อมคลาย เลิกแขวนเลิกนับถือ ทั้งที่จริงหากมันอาราธนาบอกขอ มีศรัทธามั่น ปืนเขาจะยิงเราไม่ออก คงกระพันชาตรี เมื่อศรัทธาเราลด ปืนเขายิงเราออกแต่ไม่โดนแคล้วคลาด ศรัทธาเราลดอีก ยิงโดนแต่ไม่เข้าหนังเหนียว ศรัทธาลดอีก ยิงเข้าแต่ไม่ตายเป็นต้น หากจะแขวนเครื่องรางก็อย่าประมาท ควรหมั่นอาราธนาให้สมประโยชน์สมเจตนาดังนี้แล